สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายก็คือหุ้น ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ของวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายก็คือจากญี่ปุ่นนะจะมีวันละ2รอบนะครับรอบเช้า 9:30 นกับรอบ บ่าย บ่ายโมงตรงนะครับ รอบเช้าผ่านไปแล้วนะ <coughs> สุดยอดมากเลย เข้าบนเข้าล่างเลย ออก033แล้วก็ล่างก็33ด้วยโอ้โหให้3กับ5เน้นที่3กับ5แต่เน้นที่5 3คือตัวรองนะครับมา3 3 3 3เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีนะสายรูดนะสายเจาะนี่คงไม่ได้กินแน่ๆต้องรูดเท่านั้นนะครับถึงจะได้กินนะ ทุนน้อยก็แบ่งเฉลี่ยไปตามน้อยนะครับดีกว่าลงละหมดนะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อันนี้ข้างหลังนี่คือ ทิวทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นนะ ข้างหลังเป็นภูเขาฟูจินู่นมองได้หลายมุมมากเลยเป็นร้อยๆมุมนะถ่ายมุมไหนก็สวยออกมาเอา ภูเขาเป็น background เนาะด้านหน้าด้านหลังดูหามุมดีๆข้างหลังข้าวก็สวยมากเลยข้าวของเขาปลูกโอ้โหปลูกเป็นอุตสาหกรรมเลยนะ ไม่น่าล่ะประเทศญี่ปุ่นชาวนาถึงได้รวยเพราะว่า ข้าวมันได้ราคาเขาปลูกเป็นอาชีพจริงๆอ่ะประมาณนี้สวยงามมากเลยนะครับ อยากเห็นภาพจริงจังเลย <laughs> ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยเราก็มาชมกันเลยนะนิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายนะ นิเคอิบ่าย890นะครับเลขสูงนะครับนี้นะ890เน้นที่9กับ0เน้นที่9นะ9อะไรคราวนี้1991นะครับ2992 3993 4994 9559 9559 9669นะครับ ประมาณนี้ถึง95นะครับ5995นะครับ 96แถมอีกก็แล้วกันเอากัน ส่วน0นะครับ 1001 2002 3003 4004 5005นะครับ ตัวกันคือ8นะ8คือตัวกันนะครับ รูดตัวไหนครับ รูดน่าจะเอาตัวกันนั่นแหละมารูดมันชอบเสนอหน้ามา8กับ8กับ9นะครับรูดนะจัดไปเลย ตามนี้นะครับ ลงไปก่อนนะครับจุดเอานะ เดี๋ยวตกมือก่อน กลับได้ทีนี้ ครับ ตามนี้นะครับ จดแล้วยัง จดแล้วนะก็ขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ พบกันใหม่โน่นวันจันทร์นะวันนี้วันสุดท้ายนะครับบอกไว้ก่อนนะ วันนี้วันจันทร์นะหุ้นนี่คือวันสุดท้ายนะครับพบกันใหม่วันจันทร์นะครับเพราะหยุดเสาร์อาทิตย์นะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ได้เฮได้กินอีกนะครับเราบ่ายนะสวัสดีครับ